อำเภอแม่สอด ประชุมการจัดระเบียบรถรับจ้างสาธารณะ และรถจักรยานยนต์รับจ้างค่ะ
ณ ห้องประชุมวงธนสารสินชั้นสองที่ว่าการอำเภอแม่สอด นายธนยศปานขาวในอำเภอแม่สอด เป็นประธานการประชุมการจัดระเบียบรถรับจ้างสาธารณะ และรถจักรยานยนต์รับจ้าง ด้วยอำเภอแม่สอดได้รับแจ้งจากกองกำลังรักษาความเรียบร้อยมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ ค่ายวชิระปราการอำเภอเมืองจังหวัดตาก ให้อำเภอแม่สอดดำเนินการจัดระเบียบรถรับจ้างสาธารณะทุกประเภทที่สามารถจดทะเบียนได้ตามกฎหมาย โดยมีตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และนายมนูศักดิ์จันโต เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมประชุม มีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า ยี่สิบ คน โดยมีวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธาน แจ้งให้ที่ประชุมทราบ เรื่องกองกำลังรักษาความเรียบร้อย มณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ ให้อำเภอแม่สอด ดำเนินการจัดระเบียบรถรับจ้างสาธารณะทุกประเภทที่สามารถจดทะเบียนได้ตามกฎหมาย โดยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องเพื่อทราบ ถึงข้อมูลการจัดระเบียบการให้บริการ ขนส่งสาธารณะรับจ้าง รถจักรยานยนต์ รถตู้ และรถแท็กซี่ ข้อมูลการจัดระเบียบ รถรับจ้างสาธารณะ ที่ไม่สามารถจดทะเบียนได้ ซาเล้ง เรื่องเพื่อพิจารณา การพิจารณากำหนดมาตรการจัดระเบียบ รถรับจ้างสาธารณะ พื้นที่ของอำเภอแม่สอด จากนั้นประธานกล่าวสรุปผลการประชุม